บอลโลกที่มีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องตั้งแต่ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ อาร์เจนตินาพ่ายนัดแรกพร้อมกับโดนล้อว่าเมสซี่อยู่ไหน โรนัลโดหลั่งน้ำตาหลังโปรตุเกสตกรอบ โคตรเดือด ทัพฟ้าขาวพบอัศวินสีส้ม ในศึกมวยวันแชมเปี้ยนชิพ นี่คือสรุปการเดินทางของฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ ให้เสียงภาษาไทยโดยนายฮ้อยฟุตบอล นี่เป็นครั้งแรกที่ฟุตบอลโลกถูกจัดในตะวันออกกลาง และเป็นครั้งแรกที่การแข่งขันถูกย้ายไปช่วงฤดูหนาวเพื่อหลีกเลี่ยงอุณหภูมิที่สูงมากเกินไป คำถามนั้นมีมาตลอดว่ากาตาร์เหมาะสมแค่ไหน เสียงวิจารณ์มาจากทั่วทีปทั่วแดน มีรายงานเรื่องการใช้แรงงานต่างด้าวอย่างไม่เป็นธรรมในการสร้างสนาม ประเด็นของกลุ่มสิทธิ แอล จี บี ที คิว พลัส ที่ผิดกฎหมายในกาตาร์ รวมไปถึงการเข้มงวดเกี่ยวกับการขายเบียร์และเหล้าขาวก่อนแข่ง คู่เปิดสนามคู่แรกเจ้าภาพกาตาร์พบกับทีมชาติเอกวาดอร์ นี่คือการแข่งขันของกลุ่ม เอ ผลก็คือเอกวาดอร์เอาชนะเจ้าภาพไปได้ศูนย์ประตูต่อสอง แล้วเรื่องน่าสนใจเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับ ครึ่งแรกเหมือนจะไม่มีอะไร แต่ทดเวลาไป ห้า นาที ครึ่งหลังทดอีก หก นาที คนที่ดูบอลเป็นปกติคงจะสงสัยว่าทดมากขนาดนี้ได้ยังไง นี่คือนโยบายเพิ่มเวลาลูกบอล in play โดยประธานคณะกรรมการผู้ตัดสินของฟีฟ่าคือเปียลุจิ คอนลิน่า เขาเป็นคนที่ผลักดันเรื่องนี้โดยเขามองว่าแฟนบอลเสียเงินซื้อตั๋วมาดูบอล เก้าสิบ นาที แต่ความเป็นจริงเนี่ยบอลเตะกันแค่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ นาทีเท่านั้น ที่เหลือหายไปกับการดีใจหลังทำประตู เช็ค วี เอ อาร์ การเปลี่ยนตัวแม้กระทั่งการปฐมพยาบาลคนเจ็บ โดยปกติแล้วผู้ตัดสินจะจับเอาเวลาคร่าวๆ แต่ที่กาตาร์ฟีฟ่าสั่งให้ผู้ตัดสินที่สี่จับเวลาที่เสียไปแบบเป๊ะๆทุกวินาทีที่เกมหยุด ในกลุ่ม เอ ทีมที่ผ่านเข้ารอบไปได้มีทีมชาติเนเธอร์แลนด์และเซเนกัล ทางเจ้าภาพกาตาร์แข่งสามนัดแพ้รวดจมบ๊วยของกลุ่ม กลุ่ม บี ที่มีทีมชาติอังกฤษอยู่ ในฟุตบอลโลกหนนี้ลูกทีมของแกเรต เซาเกตเรียกได้ว่ายกระดับขึ้นมามาก มีกองกลางตัวเก่งสองคนอย่างดีแคนไลท์และจูดเบลลิงแฮม หน้าเป้ามีแฮร์รี่เคนประจำการ นัดแรกพวกเขาเอาชนะอิหร่านไปได้เละเทะ หก ประตูต่อสอง นัดที่สองเสมอกับสหรัฐอเมริกาไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ นัดสุดท้ายเอาชนะทีมชาติเวลส์ไปได้ ศูนย์ ประตูต่อสาม ผลในกลุ่มนี้ทีมชาติอังกฤษและสหรัฐอเมริกาเข้ารอบไปได้ ต่อมามาดูกันที่กลุ่ม ซี ครับ เกมแรกทีมชาติอาร์เจนตินาพบกับซาอุดิอาระเบีย ทัพฟ้าขาวของกุนซือคนใหม่อย่างลีโอเนล สกาโลนี นำทีมมาด้วยเดอพอล อังเคล ดิมาเรีย และลีโอเนล เมสซี่ เพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นครับ อาร์เจนตินาขึ้นนำก่อนจากลูกจุดโทษของลีโอเนล เมสซี่ และในครึ่งแรกอาร์เจนตินาทำได้ดีกว่า จนช่วงพักครึ่งเวลาครับ กุนซือของทีมชาติซาอุดิอาระเบียทั้งป้อยทั้งด่าทั้งให้นักเตะ ครึ่งหลังลงมาพวกเขายังกับคนละทีม ทีมงานซาอุตีเสมอในนาทีที่ สี่สิบแปด หลังจากนั้นไม่นานครับ นาทีที่ ห้าสิบสาม พวกเขาได้ประตูขึ้นนำ แล้วเหลือจะเชื่อครับ หลังจากนั้นอาร์เจนตินาทำประตูไม่ได้ พวกเขาพ่ายให้ซาอุดิอาระเบียไป หนึ่ง ประตูต่อสอง เละสิครับงานนี้ ฝ่ายนักเตะของอาร์เจนตินาโดนโจมตีอีกครั้ง แล้วคนที่โดนหนักอีกก็คือลิโอเนลเมสซี่เหมือนเดิม จนเขาถูกพ่อใหญ่อันหนึ่งล้อด้วยวลีที่ว่าเมสซี่อยู่ไหน เมสซี่อยู่ไหน เมสซี่อยู่ไหน เรียกได้ว่ากวนบาทาแบบสุดๆ ฝ่ายของอาร์เจนตินาต้องมารวบรวมขวัญกำลังใจกันใหม่ เพราะถ้าหากเขาแพ้อีกหมายถึงพวกเขาตกรอบทันที สุดท้ายพวกเขาทำได้ครับ นัดที่สองเอาชนะเม็กซิโกไปได้สองประตูต่อศูนย์ นัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มเอาชนะโปแลนด์ไปได้สองประตูต่อศูนย์ผ่านเข้ารอบต่อไปได้พร้อมกับโปแลนด์ กลุ่ม D ทีมที่ผ่านเข้ารอบไปได้มีทีมชาติฝรั่งเศสและออสเตรเลีย มาดูกันที่กลุ่ม E ครับ ทีมที่ผ่านเข้ารอบไปได้ญี่ปุ่นและสเปน ทั้งที่ทีมร่วมกลุ่มของญี่ปุ่นมีทั้งสเปนและเยอรมนีพวกเขายังสามารถเข้ารอบไปได้ด้วยอันดับที่หนึ่ง เรียกได้ว่าพวกเขาพัฒนาขึ้นแบบสุดๆ โดยพวกเขาเอาชนะเยอรมนีไปได้สองประตูต่อหนึ่งและชนะทีมชาติสเปนด้วยสกอร์เดียวกันนี้ ในเกมที่พบกับสเปนครับมีดราม่าเกิดขึ้น ลูกยิงขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งของทานากะ เหมือนว่าบอลจะออกหลังไปก่อนแล้ว ก่อนที่คาโอรุมิโตมะจะส่งเข้ามาแบบเส้นยาแดงผ่าแปดผ่าเก้าผ่าสิบ ด้วยเทคโนโลยี วี เอ อาร์ ยืนยันว่าบอลยังเหลืออยู่บนเส้นเพียงไม่กี่มิลลิเมตร เยอรมันตกรอบแรกในฟุตบอลโลกสองสมัยรวด กลุ่ม F ทีมที่ผ่านเข้ารอบไปได้มีทีมชาติโมร็อกโกและโครเอเชีย ทีมที่เคยผลงานดีในฟุตบอลโลกอย่างเบลเยียมในรอบนี้พวกเขาตกรอบแรกไป กลุ่ม G เป็นฝั่งของบราซิลและสวิตเซอร์แลนด์ สุดท้ายครับกลุ่ม H ทีมที่ผ่านเข้ารอบไปได้คือทีมชาติโปรตุเกสและเกาหลีใต้ นี่ก็เป็นอีกทีมหนึ่งจากเอเชียครับที่ผลงานดี ในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม เกาหลีใต้สามารถเอาชนะทีมชาติโปรตุเกสไปได้สองประตูต่อหนึ่ง เรียกได้ว่าไม่ให้น้อยหน้าญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของจานหลุยเอาชนะสหรัฐอเมริกาไปได้สามประตูต่อหนึ่ง ได้ประตูจากเมมฟิสเดปาย ดาลี่บลิน และดุมฟรี ต่อมาครับทีมชาติอาร์เจนตินาที่พบกับทีมชาติออสเตรเลีย ทัพฟ้าขาวนำทีมมาด้วยอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ เอนโซ เฟร์นันเดส และลีโอเนล เมสซี่ พวกเขาเอาชนะออสเตรเลียไปได้สองประตูต่อหนึ่งพร้อมกับเข้ารอบต่อไป ทีมชาติฝรั่งเศสแชมป์เก่าครับเอาชนะโปแลนด์ไปได้สามประตูต่อหนึ่งได้ประตูจากคิเลียน เอ็มบัปเป้สองประตูและโอลิเวีย ชิลู ทีมชาติอังกฤษครับผ่านเข้ารอบไปได้โดยเอาชนะทีมชาติเซเนกัลไปสามประตูต่อศูนย์ได้ประตูจากจอร์แดนเฮนเดอร์สัน แฮร์รี่เคน และบูกาโยซากา ทีมชาติญี่ปุ่นที่เอาชนะทั้งเยอรมนีและสเปนไปได้ในรอบแบ่งกลุ่ม พวกเขาต้องมาพบทีมรองแชมป์เก่าอย่างทีมชาติโครเอเชีย สุดท้ายครับเป็นทีมตาหมากรุกที่เอาชนะไปได้จากการดวลจุดโทษ ทีมชาติญี่ปุ่นต้องพัฒนาอีกต่อไป ฝั่งของเกาหลีใต้ก็ไม่รอดครับพ่ายให้กับทีมแกร่งอย่างบราซิลไปหนึ่งประตูต่อสี่ทีมในทวีปเอเชียยังไม่ดีพอในฟุตบอลโลก ทีมชาติสเปนพบทีมชาติโมร็อกโก ทัพกระทิงดุของกุนซือหลุยเอนริเก้ นำทีมมาด้วยกองกลางตัวเก๋าอย่างเซอร์กิโอ บุสเกตและกองกลางสายเลือดใหม่อย่างกาบี้และเปรดี้ผลก็คือในเวลาเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์สุดท้ายครับเป็นทีมชาติโมร็อกโกที่เอาชนะด้วยลูกจุดโทษไปได้สามประตูต่อศูนย์ฝั่งของทีมชาติสเปนยิงไม่เข้าสักคนเลยครับ และคู่สุดท้ายในรอบ สิบหก ทีม ทีมชาติโปรตุเกสพบทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ สิ่งที่น่าสนใจในเกมนี้ก็คือคริสเตียโนโรนัลโดไม่มีชื่อเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติโปรตุเกส ไม่รู้ว่าถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่ทีมชาติโปรตุเกสจะต้องเปลี่ยนสายเลือดใหม่ในตำแหน่งกองหน้า ผลก็คือทีมชาติโปรตุเกสเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ไปอย่างเละเทะ หก ประตูต่อหนึ่ง คนที่เล่นแทนตำแหน่งของพี่โดอย่างกอนซาโล รามอสซัดแฮตทริกได้ รอบก่อนรองชนะเลิศ ทีมชาติโครเอเชียพบกับทีมชาติบราซิล ฝั่งของบราซิลมีนักเตะดาวดังอย่างคับคั่งไม่ว่าจะเป็นเดียโกซิมวา คาซิมิโล ลาฟินยา วินิซิอุส จูเนียร์ และเนย์มาร์ และเหมือนว่าการไปถึงแชมป์ฟุตบอลโลกอีกครั้งของพวกเขานั้นไม่ง่าย ในครั้งนี้ครับพวกเขาพ่ายในการดวลจุดโทษให้กับทีมชาติโครเอเชียไป สี่ ประตูต่อสอง ทำให้ทีมชาติบราซิลต้องจอดป้ายในรอบนี้ ต่อมาครับทีมชาติอาร์เจนตินาพบกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ เกมเนี่ยมีแววว่าจะเดือดตั้งแต่ในรอบให้สัมภาษณ์สื่อ จานหลุยดันไปบอกว่าการรับมือกับเมสซี่นั้นไม่ใช่เรื่องยาก พอเกมเริ่มเดือดจริงๆครับเกมนี้ ในครึ่งแรกเป็นฝ่ายของอาร์เจนตินาที่ออกนำไปก่อน แล้วมาดูพี่เวลเวกฮอสครับ พี่แกโดนใบเหลืองตั้งแต่ยังไม่ลงสนาม ในนาทีที่ เจ็ดสิบสาม อาร์เจนตินาหนีห่างเป็น สอง ประตูต่อศูนย์จากลูกจุดโทษของลีโอเนลเมสซี่ และอุณหภูมิของเกมก็สูงขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นครับในนาทีที่ เจ็ดสิบแปด จานหลุยก็แก้ทางมวยด้วยการส่งเวลเวกฮอสลงมา โดยหน้าที่ของพี่แกก็คืออ้อนบาทาแล้วก็เก็บบอลในแดนหน้า สุดท้ายก็เป็นเขานี่แหละครับที่ทำประตูได้ในนาทีที่ แปดสิบสาม แล้วในนาทีที่ แปดสิบแปด ครับขอเชิญทุกท่านเข้าสู่สนามมวยวันแชมเปี้ยนชีพเมื่อผู้เล่นของอาร์เจนตินาเตะบอลเข้าซุ้มมานั่งสำรองของเนเธอร์แลนด์ หลังจากนั้นล่ะครับเกิดการประทะกันหมุนเอเล่ยังกับงานช้างสุรินทร์ สุดท้ายครับในช่วงทดเวลานาทีที่ เก้าสิบ บวก สิบเอ็ด พี่วอลเวคฮอสครับตามตีเสมอได้ สอง ประตูต่อ สอง ทำให้เกมต้องลากยาวออกไป และแล้วก็เป็นฝ่ายของอาร์เจนตินาที่เอาชนะด้วยลูกจุดโทษไป สี่ ประตูต่อ สาม ฝั่งผู้เล่นของทัพฟ้าขาววิ่งไปดีใจใส่ทัพฮอลแลนด์แบบสะใจ เกมนี้เดือดชนิดที่ว่าผู้เล่นอย่างลีโอเนลเมสซี่ยังมีน้ำโห ระหว่างให้สัมภาษณ์อยู่เขาได้สบถด่าว่าเวคฮอสไปว่ามองอะไรไอ้โง่ไปไกลๆเลย คู่ต่อมาครับทีมชาติโมร็อกโกพบกับโปรตุเกส ทีมชาติโปรตุเกสนำทีมมาด้วยเบร์นาโดซิมวา บรูโน่เฟอร์นันเดส เจาฟิลิก และกวนซาโลลามอส โดยโรนัลโดเป็นผู้เล่นตัวสำรองถูกเปลี่ยนลงมาในนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด สุดท้ายครับเป็นฝั่งของทีมชาติโมร็อกโกที่เอาชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ หลังจากที่ตกรอบคนเหมือนที่ดูจะเจ็บปวดที่สุดคือคริสเตียโนโรนัลโด เขาได้ร้องไห้อย่างหนักเดินเข้าอุโมงค์ไป คู่สุดท้ายครับทีมชาติอังกฤษพบกับทีมชาติฝรั่งเศส อังกฤษนำทีมมาด้วยดีเคนไรท์ จูสเบลลิงแฮม แฮร์รี่ แม็กไกวเออร์ แฮร์รี่เคน บูกาโยซาก้า และฟิลโฟเดน สุดท้ายครับทีมที่ขึ้นชื่อว่าเป็นชุดทองของทีมชาติอังกฤษยังไปไม่ถึงฝัน พวกเขาพ่ายให้กับทีมชาติฝรั่งเศสไป หนึ่ง ประตูต่อสอง ต้องจอดป้ายในรอบนี้ รอบรองชนะเลิศทีมชาติอาร์เจนตินาพบกับทีมชาติโครเอเชีย รองแชมป์เก่านำทีมมาด้วยเดยัน ลอฟเลน เมทิโอ โควาซิช อีวาน เปริซิช มาเซโล โบรโซวิช และลูก้า โมดริช อาร์เจนตินาขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่ สามสิบสี่ จากลูกจุดโทษของเลโอเนล เมสซี่ หลังจากนั้นครับเป็นฮูเลียน อัลวาเรสเหมาสองประตู จบเกมทัพฟ้าขาวชนะ สาม ประตูต่อศูนย์พร้อมกับเข้าชิง อีกคู่ครับเป็นทีมชาติโมร็อกโกพบกับทีมชาติฝรั่งเศส ประเทศโมร็อกโกมีความตั้งใจจริงในการสร้างนักเตะ พวกเขามีอะคาเดมี่ที่ดีในการดูแลนักเตะดาวรุ่ง และยังมีนโยบายหนุนหลังให้นักเตะออกไปเล่นลีกยุโรปตั้งแต่อายุน้อยๆ นักเตะดังๆในชุดนี้ก็เช่นโรเนนซาอิด อัตราฟ ฮาคิมี นูแซมัสลาอุย โซฟิยาน อัมบราบัต และฮาคิมซีเยก เป็นทีมชาติฝรั่งเศสครับที่ออกนำตั้งแต่นาทีที่ ห้า เท่านั้น และสุดท้ายครับเป็นโมร็อกโกที่พ่ายให้กับแชมป์เก่าฝรั่งเศสไปศูนย์ประตูต่อสอง ในทัวร์นาเมนต์นี้พวกเขามาไกลจริงๆ เกมคู่ชิงที่สามครับเป็นทีมชาติโครเอเชียที่เอาชนะทีมชาติโมร็อกโกไปได้สองประตูต่อหนึ่ง วันที่ สิบเก้า เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง นัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ ทีมชาติอาร์เจนตินาพบกับทีมชาติฝรั่งเศส ฝั่งของฝรั่งเศสนำทีมมาด้วยฮูโก โยริส ลาเฟล วาราน อองตวน กรีซมัน ชูอาเมนี โอลิวิเย ชิลู อุสมาน เดมเบเล่ และคิเลียน เอ็มบัปเป้ ฝั่งของอาร์เจนตินานำทีมมาด้วย อิมิเลียโน มาร์ติเนส คริสเตียน โรเมโร โรดิโก เดเปา อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ เอนโซ เฟอร์นันเดส และเลโอเนล เมสซี่ เป็นฝั่งของอาร์เจนตินาที่ขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่ ยี่สิบสาม จากลูกจุดโทษของเลโอเนล เมสซี่ หลังจากนั้นครับคนที่นัดชิงยิงประจำอย่างอังเคิล ดิมาเรียก็ไม่พลาด ในนาทีที่ สามสิบหก เขายิงให้อาร์เจนตินาหนีห่างเป็น สอง ประตูต่อศูนย์ นำสกอร์นี้อยู่นานเกมเหมือนจะง่ายใช่ไหมครับ แต่แล้วในนาทีที่ แปดสิบ ฝั่งของฝรั่งเศสได้จุดโทษ เป็นคิเลียน เอ็มบัปเป้ที่สังหารเข้าไปไม่พลาด หลังจากนั้นไม่นานครับเพียงแค่หนึ่งนาที เอ็มบัปเป้เจ้าเก่าเจ้าเดิมตวัดยิงจังหวะเดียวแบบสวยทำให้ตีเสมอเป็น สอง ประตูต่อสอง ฝั่งของอาร์เจนตินาเริ่มร้อนๆหนาวๆ จนเกมลากยาวไปถึงช่วงต่อเวลา เป็นฝั่งของอาร์เจนตินาที่ได้เฮก่อนในนาทีที่ หนึ่งร้อยแปด ได้ประตูจากเลโอเนล เมสซี่ เกมเหมือนจะจบอีกแล้วครับ แต่ฝรั่งเศสก็ยังมาได้ลูกจุดโทษในนาทีที่ หนึ่งร้อยสิบแปด คนที่สังหารก็คือเอ็มบัปเป้เจ้าเก่าเจ้าเดิม สุดท้ายในท้ายที่สุดแบบท้ายจริงๆ เป็นฝั่งของอาร์เจนตินาครับที่ชนะจุดโทษไปได้ สี่ ประตูต่อสอง คว้าแชมป์โลกไปอย่างยิ่งใหญ่ ในที่สุดเลโอเนล เมสซี่ก็สมหวังสักที ในบอลโลก สองพันหก เขาเป็นแค่ดาวรุ่งบักหำน้อยที่ได้แค่นั่งดู บอลโลก สองพันสิบ ยุคของมาราโดน่า โดนเยอรมันถล่มยับเยิน สี่ ประตูต่อศูนย์ ปี สองพันสิบสี่ คือปีที่เจ็บปวดที่สุด เขาแบกทีมเข้าชิงสุดท้ายได้แค่มองถ้วยอยู่ห่างๆ บอลโลก สองพันสิบแปด เป็นอาร์เจนตินายุคที่เต็มไปด้วยปัญหาภายใน ปีนั้นพ่ายให้กับฝรั่งเศสในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เขาเคยประกาศเลิกเล่นทีมชาติหลังจบโคปาอเมริกา สองพันสิบหก แต่สุดท้ายเขาปิดตำนานความผิดหวังด้วยแชมป์โลกที่ประเทศกาตาร์อย่างสมบูรณ์แบบ บทสรุปของฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ทีมแชมป์อาร์เจนตินา รองแชมป์ฝรั่งเศส อันดับ สาม โครเอเชีย อันดับ สี่ โมร็อกโก นี่คือทีมจากทวีปแอฟริกาที่จบอันดับดีที่สุด รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมตกเป็นของลีโอเนล เมสซี่ เขากลายเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้รางวัลนี้ สอง สมัย ปี สองพันสิบสี่ และ สองพันยี่สิบสอง รางวัลดาวซัลโวเกิบทองคำ คิเลียน เอ็มบัปเป้ แปด ประตู ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมถุงมือทองคำ เอมิเลียโน มาร์ติเนส ดาวรุ่งยอดเยี่ยม เอนโซ เฟอร์นันเดส ทีมที่เล่นสะอาดมารยาทงามได้แก่ทีมชาติอังกฤษ ในปีนี้ยิงประตูรวมกันทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ประตู ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลก ลีโอเนล เมสซี่ทำสถิติลงเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมากที่สุด ยี่สิบหก นัด อาร์เจนตินาพบกับเนเธอร์แลนด์มีใบเหลืองปลิวว่อนถึง สิบแปด ใบ ซึ่งสูงที่สุดในประวัติศาสตร์